เพื่อนกินหาได้สัปดาห์นี้จะชวนไปชิมอาหาร Homemade จากร้านเล็กที่ทำอาหารรสชาติและความพิถีพิถัน เหมือนทำให้คนที่บ้านทานจาก Robinhood กับสาวสวยข้างบ้านน้องเตย จะมีร้านไหนบ้าง ไปชิมกันเลย
เพื่อนกินหาได้ อาทิตย์นี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษมาอีกแล้วเป็นสาวสวยข้างบ้านครับ
อืม
Girl Next Door
โอ้โห
น้องคนนี้เขาอยู่แถวแถวบ้านผมแล้วผมเห็นเขาแบบแบบมีไรเดอร์มาส่งอาหารหน้าบ้านประจำเลย
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าเขาต้องเป็นแฟนคลับ Robinhood แน่ๆ
อ๋
อ๋
อ่
อ
อ
า
ที่สำคัญเขาต้องน่ารักใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
เยี่ยมมาก
เดี๋ยวไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับขอต้อนรับน้องเตยครับ
ผม เรียนลุกเลยลุกเลยเร็วๆให้ไวให้ไว
ขยับขยับขยับนิดนึง
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีคร
สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
ับโอ้โหนี่คืออยู่ข้างบ้านพี่อีกแล้วเหรอครับ
า อ่า ใช่แล้วครับ
ที่บอกว่ามีไรเดอร์เข้าออกบ้านเป็นประจำนี่เรื่องจริงเหรอฮะ
ใช่บ้านนี้เลยอ่าให้น้องเตย่เล่าดีกว่า
ใช
อ่า
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเตยเป็นแฟนของ Robinhood ค่ะพี่ๆ สั่งเรียกได้ว่าสั่งทุกวัน
อื
ให้ทั้งตัวเองแล้วก็คนในครอบครัว
ม
โอ
ด้วย
เป็นไงล่ะขาป้ระจ
อ่า
ซึ่งสาวสวยอย่างนี้ต้องมีโจทย์ให้เราอาทิตย์นี้
ไซส์เล็กเร้นลับ จัดว่าเด็ดอาหารบ้านๆ
ำนี่เป็นไงล่ะ
ดูลึกลับด้วยเนาะ
อ่า
กำลังนึกตามเลยว่าผมจะหาอาหารอะไรมาให้น้องเตยทานเนี่ยทำที่บ้านใช่ไหม
มัน
อ่า
ทำที่บ้าน
อ่าก็ได้
แบบ
ทานได้ไหมอย่างนี้
homemade
หรือเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวบ้านก็ได้
อ่า
เออมันตีได้หลายความหมาย
ตีได้หลายแบบอ่าแล้วแต่คนว่าจะตีโจทย์กันยังไงแล้วก็มีความใส่ใจเหมือนทำให้คนที่บ้านกิน
อันนี้
เออ
อ่
สำคัญ
เออ
า
อันนี้สำคัญมากจริง
ซึ่งบ้านน้องเตยอยู่แถวไหนนะ
ยังจะถามยังจะถามอีกพี่เม้ง
อยู่แถวลาดพร้าว
มันเป็นความลับเหรอครับไม่งั้นพี่จะต้องไปขับไรเดอร์แล้วนะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องไปโจทย์แล้วเดี๋ยวมาโชว์กัน
อ่าใช่ใช่
โอเคไปเลยเว้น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  มา
มาเลยครับมา
นี่เลยครับ
ไหนพี่บอล
อาหารแบบสไตล์บ้านๆร้านแรกเลยครับมาจากร้าน
เอาแล้วก็
SunPuff ผมสั่งมาวันนี้สองเมนูด้วยกัน
ครับผม
เออก็นี่เลยครับซาลาเปาไส้หมูแดง
อืม
เป็นเมนูขายดีของที่ร้าน
อืมโอ้โหดูไส้
เออพี่เห็นไส้ไหมฮะ
โอ้ไส้แทบทะลักออกมาเลยนะสุด
ไปเยอะมาก
นี่เจ้าของร้านเนี่ยคือเคยไปทานซาลาเปาที่ฮ่องกงมา
ยอดเลย
อื
แล้วมีความชอบเขาก็เลยลองเปลี่ยนสูตรดูว่าเอ๊ะหรือเราจะลองปรับเป็นแบบเอาเป็นขนมของทางฝรั่งเศสมาลองทำดู
ม
อืม
อืม
ซึ่งพอลองทำแล้วโอ้โหอร่อยลองขายดูขายดีมาก
อืม
เมนูต่อไปนี่เลยนะครับเป็นกะหรี่ปั๊บสิงคโปร์
สิงคโปร์
อืม
รูปพระอาทิตย์เห็นไหมฮะ
เหมือนกัน
เออมันเหมือนพระอาทิตย์
ไหนไหนไหน
เห็นไหม
นะมันเหมือนพระอาทิตย์อยู่นะ
ไหนพระอาทิตย์
ปกติเนี่ยทำอะไรเขาบอกว่าตัวที่เป็นไส้คาวเนี่ยจะมีไข่ต้มอยู่ข้างในด้วย
ของเตยเป็นไส้ถั่วแดงนะคะ ชาเขียวถั่วแดง ดูไส้สกอน
โอ้โห
แน่นทะลักออกมาเลย
อืม
ไส้เขาแบบหวานกำลังดีนะไม่ได้หวานแบบแสบคออะไรอย่างงี้นะแบบรสกลมกล่อมมาก
เหมือนกันเหมือนกัน
อืมอืม เดี๋ยวต้องถามถามน้องเตยปกติเวลาที่หนูสั่งข้าวไปทานที่บ้านนะครับเราเรามีวิธีคิดยังไงอ่ะ
วิธีคิดเหรอคะ
อ่า
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่บ้านกับใคร ปกติเตยอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อครัวมีน้องชายด้วยอีกสองคน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะมีความชอบแตกต่างกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาสั่งอาหารมาที่บ้านเราก็ต้องดูก่อนอ่ะวันนี้เราอยู่กับน้องคนนี้
อ๋อ
น้องคนนี้เขาจะเป็นชอบสไตล์แบบนี้ เราก็จะสั่งมาให้ตรง
อืม ซึ่งเวลาเวลาสั่งนี้คือเราก็สามารถเขียนโน้ตลงไปใน Robinhood ได้ว่าแบบเอาอะไรใส่ผักไม่ใส่ผักอะไรอย่าง
ได้ ไม่ใส่ผักใช่
ลง
นี้
บางคนจะมีดอกจันดอกจัน
detail ได้เลยเหรอพี่
อืม
เยอะๆว่าเฮ้ยคนนี้ไม่กินผักไม่กินอย่างงู้นอย่างนี้นะ
ใช่
อืม
ตอนนี้ Robinhood อ่ะเขาสามารถสั่งพร้อมๆกันหลายๆออเดอร์ได้ คือคือเมื่อก่อนมันต้องสั่งแบบสั่งแล้วรอมาส่งก่อนถึงจะสั่งใหม่ได้ใช่ป่ะ แต่ตอนเนี้ยเขาแบบว่ายิ่งเราอยู่กันหลายคนแล้วอยากกินหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
มันก็สามารถสั่งพร้อมๆกันหลายๆออ
ใน
อ๋อ
เดอร์ได้เลย
จากหลายๆร้านค้า
จากหลายร้านด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ ได้
ใช่ใช่
อ๋อ เมื่อกี้เห็นบอกว่าอยู่ที่บ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
อันนี้ผมเลยจัดอาหารพื้นบ้านมาเลย
พื้นบ้านจริงพี่
หาทานยากมากเมนูนี้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
นี่เลยครับมาจากร้านเกสรโฮมเมดนี่เลยครับด้านหน้าเลยคือปูอ่องมัน
โอ้อองอยาก
อืม
อ่
กิน
ปูอ่องปูอ่อง
า
ชอบชอบ
ตำขนุน
อ่า
โอ้โห
ขนุน
ไข่ปาล์มไข่ปาล์มเนี่ย
ไข่
ไข่อะไรนะครับ
ไข่ปาล์ม
มันคืออะไรครับ
ปามปั๊มป้ามอ่ะพี่
แน่ ว่าแล้วต้องมาทางนี้
คือถ้าพูดแบบให้มันดูแบบดูมีคลาสขึ้นเหมือนออมเล็ตอะเหมือนออมเล็ต
อ๋
ออมเล็
อ๋
อ่
อ
อ
ตออมเล็ตของไทยของไทย
าเป็นไง เป็นไงเป็นไง
อ่าเป็นเป็นแบบออมเล็ต local local หน่อย
เพราะผมเคยขึ้นไปบนดอยผมเคยเห็นเขาทำและสุดท้ายไฮไลท์ของเมนูวันนี้เลยของสูงครับอาหารชั้นสูง
อืม เป็นปุ่มๆแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ข้าวโพดคั่วอบทอดเนย
ฝักเต็มเลยบ้าหรือเปล่าเมื่อกี้ยังบอกอะของสูงอยู่เลย
มันคืออะไรครับ
รังผึ้งย่าง
เฮ้ยมันกินได้ด้วยเหรอคุณ
ก็ผมบอกอาหารชั้นสูงไง
แล้วปีนขึ้นไปเก็บมาย่าง
อืม
คัดมาตอนนี้ผมตั้งใจมาให้น้องเตยแล้วก็ที่บ้านทานเลย
โอ้โห
เคยกิน
ไหนๆวันนี้ก็มาเจอคนหน้าแปลกแล้วก็กินของแปลกนิดนึง
อ่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวมาลองดีกว่า
ขอให้กินเป็นครั้งแรกแต่ไม่ขอเป็นคนสุดท้ายนะครับ
เอ้ย
เสียงแหบเป็นพี่เป้ามาเลย หนึ่งสองสาม
อืม
มันๆนะ
มันมัน
อืม อร่อยนะพี่บอลจริงๆมันมันมัน
อืม
หวานหวานเค็มๆนิดๆไม่เหมือนที่คิดไว้ก่อน
เหมือนอารมณ์แบบ กินข้าวโพดต้ม
เออคล้ายๆ
เออ
เออ
คล้ายๆคล้ายๆ
มันมี feel แบบนั้นอยู่
น้องเตยคิดว่าถ้าพี่สั่งไปให้ที่บ้านให้คุณพ่อคุณแม่ทานเนี่ยเขาจะ
ถ้าสมมติพี่บอลมาด้วยเนี่ยยามหมู่บ้านอาจจะดักไว้ก่อนแต่ถ้าให้ไรเดอร์ Robinhood มาเนี้ยน่าจะได้
คือ หน้าพี่ผิดระเบียบขนาดนั้นเหรอครับ
คือไรเดอร์ยังเข้าได้อะคุณคิดเอาเองแล้วกัน
โอ้โห
ไรเดอร์เขาคุ้นไงเขาเข้ามาบ้าน
อ๋
อ่
บ่อย
อ
า
อันนี้ดีกว่า
อืม
อะไรฮะ
อูนิเมืองไทย
นี
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
่
อูนิเมืองไทยนะคะ
เฮ้ย
ปู
ช้อนมัน
ปู
อ่องมัน
ช้อนมันใหญ่
อ่องมัน
ควักไม่ได้
นี่นี่เอาช้อนเล็กช้อนเล็กเอาเดี๋ยวผมเอาช้อนเล็กให้
ควักไม่ได้อ่ะช้อนใหญ่ กินเปล่าๆอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
อาหาร
ใช่ครับ
เปล่าๆอย่างนี้นะ
เอามาละเลงกับข้าวสวยร้อนๆโอ้โห
อื
ใช่
อืมอร่อย
ม
สุดยอด
อร่อยอร่อยมาก
เข้มข้น
เหมาะกินกับข้าวเหนียว
ใช่ใช่
เห็นไหม
อืม
ดี
อ๋อ
ต้องกินกับข้าวเหนียว
อันนี้ดีอันนี้ดี
ไม่ได้แบบว่ารสชาติเนี่ยมันต้องลองของอย่างนี้คือเราเปิดประสบการณ์ใหม่ๆโอ้โห
นี่แบบขูดแทบจะแบบว่ากินเปลือกไปด้วยแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่น้องเตยเป็นคนที่กินเก่งมากเลยนะกินได้วาไรตี้มากเลยนะ
อืม
อันนี้คือตำขนุนครับขนุนที่เราทานกันเนี่ยมันเป็นขนุนสุกใช่ไหมที่เขาแกะเป็นเม็ดแต่ตัวนี้วิธีการทำนี่คือเขาจะเอาขนุนดิบเนี่ยมาต้มก่อน
ตามขนุน อ๋อ อื
อ๋
อ๋อ
ม
อ
เอามาต้มผ่านการต้มแล้วก็เอามาตำ
อืม
ใส่อาจจะมีถ้าเป็นสูตรของทางเหนือเนี่ยอาจจะมีตำใส่พวกเนื้อปลา
ชิม
โอ
อืม
อ่
ชิม
้
า
สิ
นะครับ เป็นไงพี่
มันมีแบบ
เผ็ดเผ็ดมันมันเข้มเข้ม
มันมีกลิ่นของพวกพวกแบบสมุนไพรด้วยเนาะ
อืม อืม
อืม
อืม
อร่อยเลยอ่ะอันเนี้ยอร่อย
อร่อยอร่อย
เห็นไหมเห็นไหมอ่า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 
เลยอร่อยเลย
เฮ้ยดี
ลองชิมดิเขาทำร้านขึ้นมาเพราะว่าเขาคิดถึงบ้าน
อืม
อื
ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อยากเปิดเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของคนที่แบบว่าอยากทานอาหารที่แบบพื้นเมืองเดี๋ยวใครที่แบบสนใจอยากจะทานเนี่ยก็เข้าไปดูนะครับร้านเกสรโฮมเมดเนี่ยผ่านแอป
ม อืม
Robinhood เราได้เลย
ตบมือกับเจ้า
อ่า เมื่อกี้ตอนแรกที่ถามน้องเตยว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีน้อง
อืม
น้องสองคน
น้องสองคนที่เป็นฝาแฝดใช่ไหม
น้องชาย
อ่า
ใช่ค่ะ
และกิจกรรมอื่นน่ะที่เวลาอยู่ที่บ้านอ่ะ
เตยกับน้องชายนะคะน้องชายเตยคนหนึ่งเนี่ยเป็นนักวาดการ์ตูน
อ๋
โอ
อ่าเป็นนัก
้
อ
วาดการ์ตูนฝากเพจด้วยนะคะตามบุลิตค่ะ T U M
โอ
เออ
U L I T นะคะ
้
อ่าฝากร้านกันเต็มที่ครับ
<laughs> ก็คือเนื่องจากน้องชายเตยคนนี้น้องตั้มเนี่ยเป็นน้องที่สนิทเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราก็จะอยู่บ้านด้วยกัน
<laughs> ครับ
อืม
แล้วน้องเป็นคนที่แบบชอบวาดการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะชอบอะไรที่มันเป็นครีเอทีฟนิดนึงมีศิลปะ
อื ม
แต่รู้สึกว่าอาหารอะไรสไตล์เนี้ยน่าจะเข้าแนวน้องตั้ม
อื
เ
ม
เปิดประสบการณ์ให้เขาเป็น inspire ใช่
ออเปิดประสบการณ์ใช่อ่า
ตั้มนี่เลยรังผึ้ง
อันนี้เชื่อว่าเขียนเขียนการ์ตูนได้อีกหลายตอน
รังผึ้งย่างให้ตั้มเลย <laughs> นี่เดี๋ยวเจอเมนูของผมบ้าง
อืม
ครับ
กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงที่จะถูกใจคุณพ่อคุณเข้าทางน้องไทยเดี๋ยวผมเข้าเข้าทางคุณพ่ออ่า
ไม่
รุ่นเดียวกันไงอายุใกล้ๆกัน
ยังไม่แก่ขนาดนั้น
เอาเหรอ
อ๋อ
อ้าวเดี๋ยวไปดูเมนูของผมต่อไป
คุย
อ่าไปไป
คุยภาษาเดียวกัน
เออ
โอเคครับ
มา
ถึงคิวของพี่เม้งแล้วนะครับวันนี้จัดมาสองร้าน
ของพี่เม้ง ครับ
ครับ
เอาใจน้องเตยแล้วก็ฝากไปถึงคุณพ่อน้องเตย
อื
อ่า
เฮ้ย
มคือสั่งใส่กล่องให้คุณพ่อเรียบร้อย
อือนี่จัดสั่งให้ต่างหาก
โอ้โห
อยู่หน้าบ้านคุณพ่อแล้วตอนนี้
อา
อ๋อโอเค่
อ่าวันนี้สองร้าน
ปูปูมาเล่นต่อไม่ได้เล่น
อ่ามีร้านอะไรบ้าง
อ่า
ต่อ
ร้านแรกนี่เลยร้านบ้านบุษรินนะครับร้านนี้ก็เป็นอาหารด้วยไอศครีมเบเกอรี่ก็ด้วย
มีร้านอะไรบ้าง ครับผม
โอ้ครบเลย
เปิดมาสี่สิบปีแล้วนะ
โอ้
อ่าเอาเมนูแรกนี่ก่อนนี่โรตีแกงเขียวหวานไก่พริกขี้หนู
พี่บอลรู้เปล่าเมนูเนี้ยเวลากินอ่ะไม่ได้กินแค่โรตีกับแกงเขียวหวานกับไก่นะ
ได้พี่
พี่ต้องเอาพริกขี้หนูใส่ปากเข้าไปด้วย
ถูกต้อง
รสชาติมันถึงจะครบไม่เชื่อลองดูดิพี่
ใครจะคนเป็นคนแรก
มัน มันถึงจะเผ็ด
ให้มันรู้ว่าพริกขี้หนูเผ็ดจริงไหม
เออ
แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนี่เลยครับกระทงทองซอสขาวกุ้ง
อ่
อ๋อ
อ่า
า
เห็นแล้วมันดูแบบว่าผู้เขาเรียกผู้ใหญ่ทานแล้วแบบเออมันดูสมวัย
อ๋อ
อ่าฝากไว้ให้คุณพ่อด้วย
ค่อนข้างมีความโบราณนิดนึงเนาะ
เฮ้ย ร่วมสมัย
ร่วมสมัย
ใช้คำว่าร่วมสมัยดีกว่า
เป็นคำชม
ปกติกระทงทองมันจะเป็นแบบจิ๋วๆนะร้านนี้แบบกระทงยักษ์มากเลยอ่ะ
เล็ ก
ถูกต้องถูกต้องถูก
เออ
ไม่ต้องกลัวหลงทางเลยนะ
ต้อง
ๆไอ
กระทงหลงทางไงอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะไง
เออ
ป้าบ อ่ะเชิญเชิญเชิญ
อ้าวชิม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 
เอาชิมชิม
เชิญเชิญตอนนี้หาง่ายมากบนแอป Robinhood
ซึ่งเมนูนี้ทีมงานก็จะไม่ได้ชิมเพราะหมดแล้ว
ถูกต้อง เนี่ยก็ลองจินตนาการน้องเตยเนี่ยพอพี่เม้งส่งผ่าน Robinhood ไปถึงคุณพ่อเนี่ยนะเออนะ
ค่ะ
คุณพ่อทานแล้วจะพูดว่า
โบราณโบราณ
<laughs> แสดงว่าคุณพ่อชอบแหม
นอกจากหน้าตาแบบร่วมสมัยแล้วรสชาติก็ร่วมสมัยนะผมว่า
รสนวลกำลังดีอ่ะไม่เผ็ดเกินไปไม่เค็มเกินไปอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
รสแบบกลมกล่อม
กลมกล่อม
ลงตัวมาก
แบบคุณก็พูดระบิวเลยน้องเตยพี่พี่เม้งขออนุญาตทานด้วย
ได้เลยค่ะ อ๋อ
นี่ทานข้าวกระทงเดียวกัน
อืม
อ่า
แต่ยังไงก็หลงทางอยู่ดี
อืมอย่าลืมนี่ครับปกติแกง
อ้าว
โรต
เขียวหวานไก่
อ่
ี
ใครกินพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
า
ไปหมดแล้วอ่ะ
อ่า ยัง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 
เอาตักออกให้เหลือ
ยังรออยู่รออยู่อืม
อืม
อ่ะถามน้องเตยปกติ
มา
ปกติคุณพ่อทานทานอาหารรสรสชาติอะไรครับ
รสชาติแบบนี้เลยค่ะรสชาติแบบไทยๆชอบรสชาติแบบเหมือนกับ family นิดนึงนัวๆ
อืมจดไว้จดไว้เป็น
เผื่อจะมาทานกับที่บ้านเหรอคะ
คือนัดคุณพ่อออกไปทางนอกสองคนเพราะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันไง
อ่า อืม
เออนัดไปตีกอล์ฟหรือนัดไปเตะบอลน่ะ
อ๋อ โอเค
โยนไปตองก็ดีนะผมว่า
มาขนาดนี้อยากรู้ว่าจริงๆแล้วคุณพ่อห่วงไหม
ห่วงมากพี่
อืม
แฟนเขาก็ห่วงมากครับ
อ้าวเลิกวง
วงแตก
วงแตก
กระทงนี่เหลือเดี๋ยวเก็บเลยครับ
อยากรู้ความห่วงของคุณพ่อเป็นประมาณ
เออ
ระดับไหน
ไหน
ห่วงขนาด
ระดับไหน
อ่า
ไหนระดับน่ารักขนาดนี้
มาทำงานใช่ไหมคะปกติคุณพ่อจะมาส่งแล้วก็จะรอรับทีนี้แบบหกโมงเนี่ยปกติคุณพ่อจะรู้แล้วว่าต้องเลิกงาน
อืม
อืม
โทรมาเลยหกโมงเป๊ะทุกวันเหมือนเหมือนกับตั้งนาฬิกาไว้เลยว่าหกโมงอะอยู่ไหนลูกกลับบ้านกี่โมงวันนี้ให้ป้ามารับกี่โมงกี่โมงขอให้บอกเขาจะรอรับ
จริงว่า อืม อืม
อืม
ซึ่งวันนี้คุณพ่อก็มารอรับ
ใช่รออยู่ข้างหน้าเลย
นั่นไงครับ
เอาตัวใครตัวมัน
นั่นไงยืนรออยู่ด้วยนะ
กอดอกอยู่เนี่ยกอดอกอยู่เนี่ย
แล้วป่ะคะ
อ่ะอีกหนึ่งร้านอีกหนึ่งร้าน
เออ
ร้านตู้กับข้าวบายบ้านเพลงเพลง สองสองจานนี้เผื่อวันนี้คุณพ่อมารับแล้ว
อืม
อ๋
คุณพ่อยังไม่ได้ทาน
อ่
อ
อ่าแล้วฝากให้คุณพ่อทานได้นะครับ
า
อืม
นี่เลยข้าวผัดหนำเลียบทะเล ปกติหนำเลียบที่คุณทานเป็นไง
อืม เป็นหมูเป็นไก่อะไรอย่างงี้
หมูสับหมู
อ่า
เออหมูสับ
เออเออ
สับ
ร้านนี้เป็นแบบทะเลอ่
เขาดัดแปลง
อืม
า
ใช่ไหมพี่
ถูกต้องเออเมนูนี้ก็ง่ายๆข้าวผัดกา
อันนี้แปลกดี
อะไรอ่ะ
น่าฉ่ายไข่เจียวอ่
เฮ้ย
กะนาฉ่าย
อาช
า
ที่กินกับข้าวต้มเนี่ยนะ
าย
ถูกต้อง
เพิ่งเคยเห็นคนเอากานาฉ่ายมาผัดกับข้าว
อ่ะลองดูลองดู
ใช่
อ่าต้องชิมแล้วล่ะต้อง
รสชาติ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ป่ะคะเนี่ยข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่เป็นข้าวที่เรียกได้ว่ามีวิตามินอ่
อ๋
อืม
าเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ
อ
นะ
นะ
ซึ่งร้านนี้ตู้กับข้าวบายบ้านเพลงเพลง
ครับ
คอนเซ็ปต์เขาคือเป็นอาหารรสมือคุณแม่
เหมือนแม่ทำกับข้าวให้กิน
อ๋อ
ถูกต้องแม่ทำให้ลูกทานยังไงก็สะอาดปลอดภัยไม่ใส่ผงชูรสแบบนั้น
โอ้โห
อ่า
รสชาติดีรสชาติดี
อืมผมชอบชื่อร้านมากเลยตู้กับข้าวบายบ้านเพลงเพลง
ยังไงฮะ
อืม
อืม
ถ้าเข้าไปที่แอปแต่ละกดจะมีเพลงขึ้นมาตึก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  ตึกตึก
เพลงอะไรฮะสามชา
ไม่น่าใช่ น่าจะผิดแอป
<laughs> แล้วตอนนี้คือพ่อของน้องเตยยังทำงานอยู่ป่ะครับ
ทำงานอยู่ค่ะป๊าป๊ายังทำงานอยู่เลยอืม
อืม
อืม
ก็คือเรียกได้ว่าเป็น working person ก็คือทำงานทุกวันแล้วก็แบบแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ขาดก็คือมารับมาส่ง
อืม อืมแบบเหมือนกับเป็นหน้าที่ประจำเลย
เรียกได้ว่า ใช่คือต่อให้เขาจะแบบว่าเหมือนกับทำงานยุ่งขนาดไหนหรือมีแบบจะต้องไปเจอเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็คือจะต้องโทรมาว่าเออเตยอยู่ไหนมีคนมารับเราหรือยังเดี๋ยวป๊าไปรับนะ
อ
อื
ื
ม
ม
ใช
ดีมาก่ดีมากรส
อะไรดีครับ
รสชาติดีมาก
เขาพูดถึง
<laughs> คือคุณฟังเขาหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวเหรอพูดถึงคุณพ่อ
คนละเรื่อง
อ้าว นี่ผมตกหล่นอะไรไปเนี่ยไม่ทันอีกแล้วเหรอ
มัวแต่นั่งกินอย่างเดียวก็ให้เด็กๆฟังไว้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่แบบพ่อแม่ห่วงมากอะไรเงี้ยเราต้องมีวิธีการทำตัวที่ดีเพื่อจะให้พ่อแม่เชื่อใจยังไง
เออ
ช่วงช่วงไหนที่อยากจะไปเที่ยวก็
อ่า อ่า
เออ
ทำตัวดีก่อนหนึ่งวีคอ่า
อ่า
โอ
สร้างค้วามดีมาล่วงหน้า
แต่จริงๆอะต้องจองตั๋วเครื่องบินไปเรียบร้อย
จองไว้แล้วจองไว้แล้วพอ
วางแผนวางแผน
พอช่วงใกล้ๆค่อยบอกป้าไปนะไปเลย
เ
เออ
มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะ
ออเป็น เป็นคุณปาที่น่ารักมากเลยอ่าเมนู
ใช่ครับ
ต่อไปของใครครับ
ของผมของผมอ่า
ซึ่งจะถูกใจปาเขาหรือเปล่า
ไม่อันนี้คือเป็นถูกใจน้องชายเพราะเขาบอกว่าน้องน้องต้นใช่ไหมเออชอบอะไรที่แบบเนี้ยบๆหน่อยอะไรอย่าง
น้องต้น
อ
งี้มีสไตล์
ื มเดี๋ยวรอของแทนของแทน
อ่าได้เลยครับมาถึงของผมบ้างดีกว่าครับอันเนี้ยมาด้วยแบบสไตล์ homemade แบบมีสไตล์ครับผม
นี่คือ homemade เลยพี่
ใช่
ยิ่งใหญ่สวยงามมาก
ใช่คืออาหาร homemade มันไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารที่แบบดูธรรมดาดู basic ก็ได้ร้านแรกเลย
อ่า
อืม
Tomato X
ครับ
เชฟเขามาจากโรงแรมจริงๆเขาเคยทำงานแบบเป็นเชฟอยู่ในโรงแรมมาก่อน
อ๋อ
โอ
แล้วก็คราวนี้เขาแบบมารวมตัวกันเปิดเป็นร้านอาหารครับด้วยความที่แบบเป็นร้านเล็กๆสไตล์
้
homemade คือเชฟเนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณไปกินที่ร้านเนี่ยคือเชฟทำเองเสิร์ฟเองเลยแต่ถ้าเกิดสั่งมาที่บ้านเนี่ยก็คือไรเดอร์ก็ไปรับมาส่งให้
ครับ ครับ
อ่า
หน้าตาก็จะสวยงามเหมือนกินที่ร้านเลยครับเริ่มจากเมนูแรกเลยดีกว่าครับ
ครับ
ดีดี
อันนี้คือขาแกะนิวซีแลนด์ซอสไวน์แดงครับผมเป็นขาแกะที่เขาเลือกแบบพิถีพิถันมา
ผม ครับ
เลือกมาอย่างดีครับแล้วก็กินคู่กับซอสไวน์แดงครับผมเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับพวกมันบดผักย่างเนยผักเนยอะไรอย่างนี้
อืม
ถ้าจะสั่งแบบนี้มานี่คือมันต้องเทศกาลเลยนะ
ปกติก็สั่งอย่างนี้มากินเล่นอยู่แล้วฮะ
ครบรอบ
บ้านมีตังค์มาก
นิดนึงนิดนึงอ่าอันนี้เดี๋ยวให้น้องเตยก่อนนี่เห็นไหม
นี่คือในหัวผมผมกำลังนึกถึงภาพอีกภาพหนึ่งแล้วนะ
อะไรครับ
ยังไงครับ
กลางโต๊ะที่บ้านหลังข้างบ้านแล้วก็มีอาหารจากร้านของพี่แทนสั่งมาและจุดเทียนนั่งกินกับน้องเตย
อ่า โอ้
โอ้โห นั่งทานกันสองคน
สองคน
ผมเห็นภาพนั้นมีคนที่สาม
ใคร
พ่อเขา
ทำอะไร
นั่งจ่อปืน ขออนุญาต
เป็นไงครับลิ้มรส
อืมนุ่มมาก
นุ่มมากครับ
เมนูนี้ครับหน้าตาสวยมากสีสันแบบ colorful สุดๆเรียกว่าสลัดแซลมอนลมควันและ
โอ้
balsamic น้ำผึ้งป่าครับผม
โอ้
คือน้ำน้ำสลัดเนี่ยจะเป็นน้ำ balsamic ครับแต่ว่าจะมีส่วนผสมของน้ำผึ้งป่าเข้าไปด้วย
น้ำผึ้งป่านี่
ไม่ใช่รังผึ้งเมื่อกี้ที่คุณกินนะอ่าคนละรังกัน
อ๋อโอเค ผมว่าแล้วรังของผมไม่มีน้ำผึ้งเลยพี่เอามานี่เอง
อ่า
โอ
โอ้ย
้
ปกติแบบที่บ้านเตยเขาสั่งอาหารอะไรมากินกันนะครับ
จะชอบสั่งเป็นแบบอาหารสำหรับครอบครัวมื้อใหญ่ๆแบบสมบูรณ์
อืม อ๋อ
อ๋อ
ยันวอยุ่นน่ะ
ซอ
<laughs> แหมผมรู้เลยคุณจะเล่นมามุกเนี้ย
แดนช่วยแกะเนื้อแกะมาให้หน่อย
แกะเนื้อแกะ
เออ
มาให้คุณแกะหน่อย
นี่นี่อันนี้อันนี้เอาชิ้นนี้แหละ
มีแกะกี่ตัว
อันนี้เป็นแกะจากนิวซีแลนด์เลยฮะ
เอ
โอ
อ้
นำเข้า
ไฮโซมากเลยเนี่ย
ไฮโซไฮโซ
ต้องพูดภาษาอังกฤษกับมันไหมพี่
อ่านิดนึงครับ
May I eat you
เออแปลว่า
ขอฉันกินหน่อยได้ไหม
อ้าวเมย์ไม่ได้แปลว่าพฤษภาครับ
อ่า
ว้าย ขอขอกินมันด้วยขอกินมันด้วย
อันนี้เข้ากันมากเมื่อกี้
เฮ้ยมันบดเขาดีมากเลยคุณ
มันบด
อืม
ใช่ไหมที่พี่แทนบอกว่าร้านเขาขึ้นชื่อมากเลยตัวมันบดด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าจะกินแกะนิวซีแลนด์
ต้องภาษาอังกฤษ
ต้องพูดภาษาอังกฤษ
อ่า
ผมไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษแต่ผมมีอยู่คำเดียวที่อยากจะบอกน้องเขาแหละ
อะไรครับ
I love you
นั่นไง
นี่คิด
นั่นไง
นี่คิดตั้งแต่ตอนเขา ตั้งแต่โปรดิวเซอร์เขาบอกว่าให้พูดภาษาอังกฤษแล้วนะ
คือดักมุกตลอด <laughs> มาร้านที่สองดีกว่าครับอย่าให้เสียเวลา
อ่า
ร้านนี้ครับชื่อ Chef Juk ครับผมเป็นเชฟอาหารฝรั่งนะครับจากซิดนีย์เมื่อก่อนเขาเปิดร้านอยู่ที่ซิดนีย์ครับแล้วเขาก็ย้ายย้ายสำมะโนครัวมาอยู่เมืองไทย
ชื่อจุก
ใช่เชฟจุกใช่คนไทยแล้วเมนู
คนไทยนี่แหละใช่ไหมอืม
signature ของเขานะแบบพลาดไม่ได้เลยแบบ
อันไหนพี่
ซี่โครงหมูอบซอสแอปเปิลครับผม
โอ้
โอ
นี
โห่
้
หน้าตาดีมากใหญ่อลังการบิ๊กเบิ้ม
ใช่อันเนี้ยจะบอกว่าเขาอบมาแบบดีมากเนื้อจะร่อนซอสแอปเปิลนี่คือเขาทำแบบพิถีพิถันมากนะ
เออเออเมื่อกี้ว่าได้กินอะไร
คือแบบว่าเขาไม่ใส่ผงชูรสด้วยเขามี concept ว่าเขาทำเหมือนให้คนที่ครอบครัวเขากินเลยแค่เอามีดลงปุ๊บแบบแยกร่างแล้วอ่ะ
โอ
โอ้
อู้ห้ลุดออกมาเลยกระดูกหลุดออกมาเลย
อ่าใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวอ่ะน้องเตยเอาไปอันนึง อืม
น้องเตยกินเก่งมากเลยนะกินได้ทุกอย่างนะ
เป็นไงครับ บอลเอาไหมครับ
เดี๋ยวผมขอผ่าน
มันจะข้ามหน้าน้องอะดิ
อ่านี่นี่นี่
อยากกินเลยครับพี่
โอ้โห
อ้าว
ทำไม
<laughs> เมนูต่อไปครับหอยลายอบกระเทียมครับเสิร์ฟพร้อมครัวซองย่างเนย
มันวิธีการทานยังไงครับพี่
อาจจะเอาหอยลายป้ายขนมปังแล้วก็กินอ่าใช่ร้านนี้คือเขาแบบว่าเนื้อเป็นเนื้อชีสเป็นชีสทุกอย่างคือแบบ
ได้เลยใช่ไหม
จัดเต็มอ่ะไม่ห่วงเครื่อง
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากรู้สึกเหมือนกับแบบเป็นร้านที่ครอบครัวน่าจะชอบ
อ่าเห็นไหม
เออ
ชื่อร้านอะไรเชฟจุก
เชฟจุก สั่งเลย
ไปส่งบ้านน้องเตยให้คุณพ่อกันเลย
ถ้าพี่สั่งตรงนี้เดี๋ยวผมกดรับเลยผมสมัครแล้ว
<laughs> เป็นไรเดอร์
เป็นไรเดอร์เพราะผมจะหาโอกาสเข้าบ้านน้องเขาอยู่
นี่ คนเราต้องทำมาหากินถูกต้องอืม
ใช่
อ่ะอีกเมนูหนึ่งครับอันนี้เป็นเมนูเส้นบ้างสปาเกตตี้มันกุ้งครับผม
อ่ะครับอ่านี่แหละ
อืม
อันนี้ครับมีกุ้งแบบตัวโตๆเบ้งๆเลยแล้วเนื้อกุ้งจะแบบเด้งๆม้าก
โอ
กุ้งตัวใหญ่เวอ
ตัวใหญ่เวอร์
ใช่
ร์
มาเริ่มเลย
แล้วก็ผัดเส้นสปาเกตตี้นะกับมันกุ้งมันจะมีหอมพริกแห้งกับโหระพาด้วย
อื
อืม
ม
เส้นนี่เขาจะต้มมาแบบ al dente ครับจะแบบหนึบๆสู้ฟันน้องเตยทำแบบกิจกรรมอะไรกับคนที่บ้านบ้างอืม
จริงๆแล้วเวลาไปกินข้าวหรือมื้ออาหารเนี่ยเป็นมื้อเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด
อือหือ
สำหรับเตยเตยมองว่าเป็นช่วงเวลา ที่เราได้คุยได้เหมือนกับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนอะอย่างเตยเมื่อกี้เตยเล่าให้ฟังว่าตัวน้องชายเตยเนี่ยเขาจะชอบอยากหา
ครับ
inspiration
อืมอืมอืม
บ่อยๆใหม่ๆใช่ไหมคะการที่เราคุยกับคนในครอบครัวก็ได้
อืม
inspiration อีกแบบหนึ่งเหมือนกันอย่างคุณพ่อเงี้ยเวลาเขาเออไปดูหนังหรือไปเจอประสบการณ์อะไรแปลกๆมาเขาจะมาชอบมาเล่าให้ฟังบนโต๊ะอาหาร
อืม อื
ดังนั้นก็เลย
ม
อ๋อ
มองว่าช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยก็คือช่วงเวลาที่ได้นั่งกินข้าวพร้อมกัน
ก็แล้วเนี้ยน้องเตยเขาสั่งอาหารจาก Robinhood บ่อยด้วยก็คือ Robinhood ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเพิ่ม
เออ
moment happy happy ที่บ้าน
โหทั้งบ้านก็เป็นคนชอบทานอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่บ้านก็เป็นคนชอบทานก็คือทานกันได้หมด
อืม แล้วแล้วที่แบบไปสเปนด้วยกันนี่คือปกติทริปนึงอ่ะไปเที่ยวกันเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน
ไปกันเป็นแบบสองวีคอะไรเงี้ยสิบกว่าวัน
อืมเออเวลาเที่ยวเนี่ยเราเที่ยวกันเป็นแบบครอบครัวใหญ่ไปเลยเป็นแพ็คเหมาทัวร์กั่นไปเลย
เป็นแพ็คเป็นแผงใช เมาเมาเมากันไปเลยอะไรเงี้ยเสน่ห์อย่างหนึ่งของการทานข้าวที่บ้านเนาะรู้สึก
อืม
อืม
ว่าอย่างอาหาร homemade ที่วันนี้เราทานทานกันนะคะ
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่อาหารที่แบบอร่อยที่สุดแต่มันเป็นเหมือนรสมือแม่อะไรอย่างเงี้ยที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมีความทรงจำหรือว่ามันเหมือนกับสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันกับ
อื
ถูกถูก
คนในครอบครัว
ม อืมตบมือให้เลย
โอ้อยากจะเข้าเอาชีวิตเข้าไปอยู่ในครอบครัวนี้จังเลย
ซึ้งมากขอจับมือทีอ่ะ
ได้
อร่อยอ่ะ
ครับ ผมคือตัวแทนของครอบครัวน้องเขา
ไอ้นี่ก็ไม่เผลอเลยนะ ไอ้นี่ก็แจมตลอด
น้องเขาจิตแข็งมากเลยถ้าเป็นเทปอื่นเนี่ยน้องก็ยื่นมือมาแล้วนะ นี่จิตแข็งมากเลยอ่ะ
โอ้วันนี้ต้องตบมือให้ของแทนนะตบมือ
แหม่ อ่า
มาตบมือเลย
ดังๆเลย
โอ้โห
ใจมาก นี่
ครบถ้วนสมบูรณ์
สามคนครบแล้ว
อืม
เตยมีด้วยไหมเนี่ย
มีด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่
มีอีก
เลยแอบเอาอะไรมาให้นิดๆหน่อยๆค่ะเป็นเมนูปิดท้ายหลัง
า อ่า
อ่า
จาก
ดีครับ
เยี่ยมมากขอจับมือหน่อย
เดี๋ยว
อีกแล้ว
มันคืออะไรครับมันคืออะไรคะ
ไอศครีมค่ะ
อ่
โอ
ของหว
้
า
ล้า
าน
ปิดท้ายล้าง
งปากเ
โอเค
ปากกันนิดนึง
ลย
ได้
โอเคงั้นพร้อมแล้วเราไปชิมของหวานของน้องเตยกันเลยดีกว่าครับ
อ่าไปไป
จัดม
ไป
ไป
า
อ่ะมาถึงของหวานของน้องเตยดีกว่า
ใช่มาถึงของหวานของน้องเตยนะคะอันนี้นะคะมาจากร้านนี้เลยค่ะชื่อ
ครับ
hanu ice cream
อ่
โอ
อ่าเป็นไอศ
า
้
ครีม homemade นะคะโดยที่ร้านเนี้ยเขาบอกว่าเขาอะคัดสรรวัตถุดิบเนาะมาจากแบบหลายแหล่งเลยแล้วก็เลือกแต่ของดีๆมาทำเป็นไอศครีมเตยคัดมาทั้งหมดสี่รสเลย
อืม
โ
ค่ะให้
อืม
ห
อืม
พี่ๆทุกคนนะคะเริ่มจากรสแรกนะคะชื่อว่า Black Forest อ่า
โอ
อืม
สำหรั้บคนที่ชอบน่าจะเคยรู้จักกันผ่านเค้ก
เค้กอ่า
เค้กเออว่าแล้ว
อ่าเค้ก Black Forest จะเป็นเค้กเหมือนช็อกโกแลตแล้วก็มี
อืม
เชอรี่ใช่ไหม
เชอร์รี่ อ่ะอัน
อื
อ๋อ
นี้ใครใครสนใจจะรับรสนี้ไปดีคะ
ม อ่าพี่เม้งสนใจครับขอบคุณ
อ่าให้พี่เมงละ
อ่
ครับ
กันนะคะสำหรับคนที่ชอบรสนี้ก็จะเป็นออกแนวขมๆผสมแบบ
าโอเค
อุ๊ย
หวานๆนิดนึงอ่า
เออ
บางที่เขาจะผสมเหล้าเข้าไปด้วย
อ่าแต่
โอ้
อ่า
อันนี้ไม่มี
เหรอ
อันนี้
แต่อันนี้
อันนี้ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
นะไม่มีนะ
อันนี้เขาจะว่าไม่มีอ่ะถัดไปนะคะมะม่วงน้ำปลาหวาน
โอ้โห
อ่
หุย
บ้านๆอย่างนี้
า
ใช่ก็คือเขาอะเอาประยุกต์ขนมไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกำลังนึกพี่กำลังนึกภาพจำ
นั่นสินั้นพี่บอลลองเลยอะ
เออ
อ๋อได้
พี่บอลลองเลยลอง
เออ
ได้นะไม่พี่เป็นคนชอบอยู่แล้วมะม่วงน้ำปลาหวานแต่ว่า
เลยเหมาะมาก ใช่ไหมคะ
กำลังนึกภาพว่ามันมายังไง
มีกุ้งฮงกุ้งแห
เหมือนมีกุ้งแห้
้ง
มีกุ้งแห้ง
งด้วยอ่ะ
อ่า
กุ้งแห้งอ่า
โอ้ นี่
นี่ไง
อืม
ดูครับ
อืม
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อื
อืม
ม
เป็นไงคะ
อืม
เย็น
เย็นเย็นเหรอฮะ
<laughs> เสียวฟัน
ขึ้นหัว ขึ้นหัว
เฮ้ยมันเหมือนกิน
มะม่วงน้ำปลาหวานจริงๆ
ใช่
อ่
มา
จริงอ่ะโอ้
า
ใช่พี่
เหมาะสำหรับล้างปากตอนสุดท้าย
คือถ้าแบบไม่รู้ว่าเป็นไอศครีมคือนึกว่ากินแบบมะม่วงพริกละหวานเลย
อืม
อ่
อ่ะ
อืม
าโอเค
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยดีมาก
ได้ถัดไปนะคะชื่อรสว่า Truffle Almond นะคะเหมาะสำหรับพี่แทนผู้ซึ่งน่าจะแบบชอบอะไรแบบไฮโซไฮโซนิดนึ
อ่าฮะ อ่า ไฮโซนิดนึงโอเคขอบคุณมากครับถูกใจเลย
งอ่า เพราะฉะนั้น Truffle เนี่ยก็คือเป็นเห็ดเนาะเป็นเห็ดที่เรียกได้ว่าเป็นอัญมณีเลยค่ะจากป่าเนาะก็คือ
โอ้โห ใช่ใช่ นี่
อันนี้ก็มาผสมกับอัลมอนด์
กับอัลมอนด์นี่นะครับ
นี่ดูดีม
รสนี้ก็ดูรส
อืม
าก
นี้ก็ดูแปลกเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยมีกลิ่นทัฟเฟิลจริงๆ
จริงเหรอ
จริงอ่ะไม่เอาผมไม่ให้คุณดม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่
ทัฟเฟิลคืออะไรครับ
ทรัฟเฟิลเป็นเห็ดค่ะพี่แมงก็คือเป็นเห็ดที่เรียกว่าเป็นอัญมณีแห่งป่าก็คือเป็นเห็ดที่มีราคาแพงมาก
อ๋อเหรอ
เห็ดที่แพงที่สุดในโลก
ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แพงที่สุดเลย
ขอขอยกมือถามเห็ดทัฟเฟิลปกติมันจะเป็นอาหารแบบเป็น
ครับ
ขาวใช่ไหม
อาหารคาวไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ปกติเขาจะนิยมนำไปใส่กับพวกสปาเกตตี้อะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
เออ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือเอามาใส่
ใส่กับไอติม
ไอศครีม
นี่
อ่า
อืม
อืมไอติมเขาแบบหลากหลายมากจริง
เนาะ
อ่าแล้วของน้องเตยเป็นรสอะไรครับ
ของเตยนะคะสำหรับผู้หญิงสาวๆนะคะที่ชอบช่วงนี้ก็คือ
มายงชิด
ถูกต้อง
อ่
อ๋
ค่ะมะยงชิดเนี่ย
า
อ
ถือได้ว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรผลไม้ที่สาวๆชอบมากเป็นอมเปรี้ยวอมหวาน
ประจำหน้าร้อนนะเออ
ประจำหน้าร้อน
อ่า อ่าใช่ต้องอันนี้เขามา
อ่า
โอ้ดีอ่ะ
ผสมกับมะยงชิดแล้วก็โยเกิร์ตด้วยค่ะ
เอาเมื่อกี้พี่เพียงมาทำอะไร
อะไรนะผสมอะไรนะ
มาทำอะไรมาทำอะไร
มาทำอะไรแถวนี้ครับ
มะยงชิด
มายองชิด
มายองชิดแหม
อ๋อ
ระวังเข่าเสื่อมนะฮะ
ได้อยู่ มะยองห่างหน่อย
ระวังเข่าเสื่อมนะฮะ
พี่อย่าไปทักเขา
ได
แห้ม
เมื่อกี้แล้ว
นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็เอา
แล้วก็มะยงชิดเนี่ยดูสิคะเขามาเป็นชิ้นๆเลยก็คือใช้
มาเป็นชิ้นๆจริง
อืม
ผลไม้จริงๆเลยเนาะก็ต่อให้
อืม
ทานที่ร้านหรือว่าทานที่บ้านนี่คือพี่ๆไรเดอร์ก็ส่งให้เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
อืมเรากินของหวานแล้วเรามาคุยเรื่องความหวานกันดีกว่า
ครับ
อืมดีดีดี
เออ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 
ที่บ้านน้องเตยอ่ะปกติเป็นครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยแบบแสดงความรักต่อกันยังไงบ้างปะ
จริงๆเรียกได้ว่าไม่ค่อยจะแสดงความรักด้วยกันอืมโดยเฉพาะเตยก็คือเป็นลูกสาวคนเดียวใช่ไหมคะแล้ว
จริงเหรอ
อืม
น้องชายก็เป็นผู้ชายสองคน
อ๋อมากับพี่กัน
จะมากอดน้องก็แบบ
เพราะฉะนั้นมันจะแบบ เออนิดนึงกระอักกระอ่วนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววิธีการแสดงความรักของที่บ้านน่าจะเป็นแบบสมมติงอนกันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบกินอะไรไหมอ่า
อะไรใช่ไหมอ่า อืมง้อน้องด้วยอาหารอร่อยอร่อย
อ่า
เอ
อ่
ใช่
อ
ใช่ใช่ก็จะเป็นสไตล์นั้นไปค่ะ
า
ดีจังเลยอ่ะ
อืม
สมสมมุตินะ
พี่บอล
ตัวอ้วนๆนั่นน่ะเป็นน้องชายคุณนะ
โอ้โห
แค่จะเอ่ยชื่อยังลำบากเลยเนาะ
คุณจะง้อกันยังไงเอองอนงอนพี่สาวงอนพี่สาวอ่
งอนงอนงอน
ไม่คุยด้วยไม่คุยด้วย
า อ่า
แบบเห็นหน้าแล้วไม่อยากมอง
อ่า
อืม
ทำแบบมันเมินมันเมิน
อ่า
กินอะไรยังอ่ะ
ไม่หิว
เอ้ยกินเถอะ
อะไรเนี่ย
เออ
ให้
วุ่นวายจริงเลย
เฮ้ยเนี่ยที่เตยเห็นโคซองใน Robinhood อะเดี๋ยวสั่งให้
อืม
อ่ะน่ะเดี๋ยวสั่งเลยแล้วกัน
ลองลองดูก็ได้
นะโอเค
อืมเป็นน้องเป็นน้องที่เห็นแก่กินมาก
อ๋อง้อ ง้อกันอย่างนี้เหรอ
ยอม
ไม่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 ต้องไม่ต้อง
อ้าว
ไม่ต้องเลย
ไม่มีก่อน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 
ไม่มีกอด
คุณพ่อน้องเตยสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับลูกอยู่ทางนี้ครับ
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ฮะ
โอ้
เอ้ยคำถามสุดท้ายทางบ้านเขาคอมเมนต์มา
ครับผม เอ้ยมีทางบ้านคอมเมนต์มาด้วยเหรอ
เนี่ย ถ้าอยากจะจีบ น้องเตยเนี่ยจะต้องทำยังไง
เออ
ก็คนที่จะเข้ามาจีบเนาะแต่รู้สึกว่าบางทีเรารักใครอ่ะไม่ใช่แค่รักแค่แบบผู้หญิงคนนั้นคนเดียวฝรั่งจะใช้คำว่า love me love my dog อะไรประมาณนี้ก็คือแบบรักฉันแล้วก็ต้องรักแบบแพ็กเกจของฉันที่เหลือด้วย
อืม
อ่า
นะอย่างเงี้ย
ซึ่งครอบครัวน้องเตยมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบสี่คน
อ่าก็ต้องแบบสั่งอาหารมาทีเลี้ยงทั้งหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือต่างกันทั้งบ้านก็ขั้นต่ำก็สี่หมื่น
อ่า
แม่แต่ว่าเป็นข้อคิดที่ดีมากขอเสียงปรบมือให้น้องเตย
ครอบครัวใหญ่ นี่ไง
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วแล้วผู้ชายคนนั้นเขาต้องแบบรักคนในครอบครัวเขาเองด้วยไหม
ผม
ใช่ใช่
อืมใช่ไหม
ใช่ผมรักครอบครัวผม
ใช่ ดีแล้วพี่
นี่นี่วะ
ดีแล้วพี่ ดีแล้วพี่คือพี่รักครอบครัวพี่อะดีแล้ว
ดีแล้วพี่
อ่าดีแล้วดีแล้วอย่ามายุ่ง
ไม่ต้องมารักครอบครัวหนูเลย
อย่ามายุ่งกับครอบครัวหนูเลย
แค่ขอบคุณนะคะรายการ
ปิดท้ายด้วยไอศครีมอร่อยๆของน้องเตยนะครับตบมืออีกครั้งครับ
ครับ
เรา
จากร้านอะไรนะฮะ
ฮานุไอศครีมค่
จากร้านอะไรนะ
อ่า
อ่า
ะ
อร่อยมากครับอร่อยมาก
อร่อยจริง
แล้วก็เป็นประจำของเราจะต้องมีการสรุปร้านวันนี้
ครับผม
ใช่
ประกอบไปด้วยร้านอะไรบ้างครับ
เริ่มจากของผมก่อนเลย
ครับผม
ร้านแรก SunPuff Bakery อ่าแล้วก็จากร้านเกสรโฮมเมดครับ
อ่า
ส่วนของผมก็ร้านบ้านบุศรินทร์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งร้านคือตู้กับข้าว by บ้านเพลงเพลงจึกจึก
ของผมครับจาก Tomato X ครับผม แล้วก็อีกร้านหนึ่งคือจาก Chef Juk ครับผม
ร้านสุดท้ายนะคะ hanu ice cream SCB Park นะคะ
อย่าลืมนะครับถ้าอยากกินอาหารอร่อยๆแบบนี้ที่บ้านสามารถเปิดแอปพลิเคชัน Robinhood ขึ้นมาสั่งได้เลย
แล้วตอนนี้ค่าส่งเริ่มต้นแค่เก้าบาทเอง
อ่
อืม
แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกเพียบเลยเข้าไปดูที่แอป
า
Robinhood ของเราได้เลยครับ
ได้ถ้าใครยังไม่มีก็ดาวน์โหลดครับที่
ครับผม
App Store หรือว่า Google Play ครับผม
สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่อยากจะให้เราโปรโมทร้านไหนบ้างนะคะ สามารถส่งอีเมลมาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานเราจะเลือกไปโปรโมทกันอีกทีค่ะ
ตามธรรมเนียม
เราต้องทิ้งท้ายกันด้วยมุกนิดนึง
กรีดตายังต้องใช้อายไลเนอร์แล้วจะขอลายเธอต้องใช้อะไรครับ
โอ้ย
อ่าของพี่เมฆครับ
ยังไงครับพี่
ของผมก็อาจจะไม่คมมาก
เฮ้ยจริงเปล่า
แต่อยากจะบอกน้องเตยว่าปากกาพัดลมปืน
เฮ้ยไม่ได้
น้องเตยหันมาด้วยหันมาด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่หันด้วย
อ่ะจบไปนะครับของผมดีกว่าครับ
อะไรครับพี่
ของผมนะครับถ้าหัวใจบอกว่าใช่สเปคที่ตั้งไว้ก็ไม่จำเป็นกริบ
กริบครั้งเดียว
รียังกริบ ของเต้ยมีไหม
สุดท้ายแล้วของเตยค่ะ
ครับ
กินข้างทางก็อร่อย แต่กินข้างเธออร่อยกว่า
อ่า
ที่แน่ๆเธอคนนั้นไม่ใช่สามคนนี้แน่นอน
สัปดาห์หน้าจะเป็นธีมอาหารอะไรนะครับเดี๋ยวลองติดตามกันได้ผ่านช่องทาง
ครับ
YouTube Facebook ของ เอส ซี บี Thailand นะครับวันนี้เพื่อนกินหาได้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เพื่อนกินหาได้